เขาจะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวที่มาของตัวละครวาแล็กซ์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ ทาง YouTube Channel Major Group รายการที่เราจะมาดูตัวอย่างหนังใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็เอามาดูกันว่าในตัวอย่างหรือว่าใน teaser นั้นๆเนี่ย มันมีรายละเอียดตรงไหน มันมีอะไรให้เราพูดถึงก่อนที่เราจะได้ดูหนังเรื่องนั้นเต็มๆกันบ้างนะครับ และสำหรับสัปดาห์นี้ครับ เรามาพร้อมกับตัวอย่างแรกของหนังสยองขวัญในจักรวาลหนังสยองขวัญที่ผมว่าคนรอคอยทั่วโลกครับ เพราะว่าโอ้โหแต่ละเรื่องแต่ละตอนก็ทำดีจริงๆนะครับ แล้วก็ผมพูดย้อนกลับไปตั้งแต่ภาคแรก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นี่เป็นเรื่องที่ เก้า แล้วครับสำหรับ The Nun ภาคที่ สอง นั่นเองครับ The Nun สอง เป็นภาพยนตร์สยองขวัญเหนือธรรมชาตินะครับ ที่มาในสไตล์ที่เขาเรียกว่าเป็นโกธิกอเมริกันครับกำกับโดยผู้กำกับที่มีชื่อว่าไมเคิลชาเวสนะครับ ซึ่งไมเคิลชาเวสเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้กำกับที่เป็นลูกหม้อของจักรวาล Conjuring เลยครับกำกับหนังในเซตนี้มา สอง เรื่องแล้วครับ นั่นก็คือ The Curse of La Llorona ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ The Conjuring The Devil Made Me Do It ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ หนัง The Nun ภาค สอง นะครับ แน่นอนต้องเป็นภาคต่อจาก The Nun ภาคแรกในปี สองพันสิบแปด ครับ แล้วก็ยังคงนักแสดงหลักซึ่งเป็นนักแสดงนำคนเดิมครับ นั่นก็คือเทสซาฟามิก้าในบทของซิสเตอร์ไอรีนนั่นเองนะครับ โดยคราวนี้มีนักแสดงใหม่ๆ มาร่วมงานในจักรวาล Conjuring อีกหลายต่อหลายคนนะครับ ตัวหนัง The Nun ภาคที่ สอง ได้ปีเตอร์เซฟรนแล้วก็เจมส์วานกลับมาเป็นผู้อำนวยการสร้างเหมือนเดิมครับ โดยฝั่งของปีเตอร์เซฟรนเองอย่างที่เรารู้ครับว่าตอนนี้เป็นใหญ่เป็นโตเรียบร้อยแล้ว ได้เป็น ซี อี โอ คู่กับเจมส์กันให้กับ ดี ซี ยู นะครับ แต่วันนี้กลับมาดูแลหนังในจักรวาล Conjuring เหมือนเดิมครับ คำถามก็คือ Conjuring ก็มีหนังมา สาม ภาคแล้ว Annabelle มี สอง เรื่อง La Llorona อีกหนึ่ง The Nun อีกหนึ่ง แล้วทำไมตอนนี้จะต้องเป็น The Nun ภาคต่อคือถ้าพูดถึงฝั่งเนื้อเรื่องเนี่ย เรื่องราวของ The Nun จะไปต่ออย่างไรจากที่ทิ้งท้ายไว้ในภาคแรกเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องรายได้เนี่ย ต้องบอกว่า The Nun เป็นหนังที่ทำเงินสูงที่สุดในจักรวาล Conjuring ครับ คือสูงถึง สามร้อยห้าสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐครับ โดยอย่างที่บอกครับ The Nun ภาคนี้จะเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อเนื่องจาก The Nun ภาคแรก หลังจาก Sister Irene ไปปฏิบัติภารกิจของเธอเสร็จสิ้นนะครับที่โรมาเนียครับ ตอนจบถ้าใครจำได้ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยมันมีการทิ้งท้ายเอาไว้ครับว่า วาเล็กซ์ยังไม่ไป วาเล็กซ์ยังอยู่ แล้วก็ทำให้หนึ่งในตัวละครที่เป็นตัวละครหลักจาก The Nun ภาคแรก อย่างตัวละครที่มีชื่อว่าเฟรนชี่เนี่ยมีอาการแปลกๆครับ ภาค สอง จะกลับมาเล่าเรื่องราวของอะไร แล้วจะต่อเนื่องจนเชื่อมโยงไปสู่เรื่องหลักของจักรวาล Conjuring แบบไหนตัวอย่างแรกมาเรียบร้อยแล้ว เราไปดู teaser แรกจาก The Nun แล้วมา reaction กันครับ
There's something wrong with the school.
อุ้ย มี อะไรบางอย่างผิด
Something doesn't feel right.
ปกติที่โรงเรียน Something doesn't feel right. Frenchie.
Sophie, what happened?
I think there's something here that's not meant to be.
Valak.
What did you see?
I saw a nun.
เนี่ยมันเป็นอะไรเห็นอะไรอย่างนี้ชอบเข้าไป เด็กฝรั่งเนี่ยเฮ้ยไม่เอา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 
What did she do?
This thing,
ชิบหาย
it's come back for me.
This demon was once an angel,
โอ้ยค้นพบความ จริง
rejected by God,
อ่าเราจะได้ดูเบื้องหลังครับว่า
stripped of power.
Valak มาจากไหนนั่นไง
It wants that power back.
อะไรอ่ะหนังสือเปิด เอง
It's okay to be scared. I'm scared too.
อันนี้ บอกเราแล้วเปล่าครับ
You send that thing
it's okay to be กลัวเนี่ย
back to hell.
ไม่เอาแล้วพอแล้วเป็นแม่ชีเลยเป็นแม่ชีเลยเป็นแม่ชีเลยพอแล้วพอแล้ว The Nun อ่ะเรามาดูกันครับว่าในตัวอย่าง The Nun มีอะไรน่าสนใจบ้างอย่างที่บอกครับตัวอย่างเปิดมาพร้อมกับการเชื่อมโยงจากหนังภาคแรก เลยเราเห็นตัวละครเฟรนชี่ที่เข้าไปช่วยซิสเตอร์ไอรีนตอนไปปฏิบัติภารกิจในโบสถ์ภาคแรกนั่นแหละที่ไปกับ
Wrong with the school.
Father Burke นั่นแหละครับแล้วก็กลับออกมามีปูดปูดปะกางเขนที่คอคือผีเข้ากลับมาแหละไอ้ผีวาแล็กซ์เนี่ยออกจากโบสถ์แล้วก็ตามกลุ่มของซิสเตอร์ไอรีนมาโดยติดสิงอยู่กับไอ้เฟรนชี่แล้วเราก็เห็นเลยครับว่าเฟรนชี่ก็ไปอยู่ที่โบสถ์ทำงานกับซิสเตอร์ไอรีนแล้วก็ไปยืนมีอาการแปลกๆตามตัวอย่างเนี่ยชัดเจนครับว่าใน The Nun สองนะครับไอ้วาแล็กซ์เนี่ยบุกมาถึงโรงเรียนที่ซิสเตอร์ไอรีนเนี่ยทำหน้าที่ดูแลอยู่เลยครับแล้ว ก็มีตัวละครกลุ่มเด็กๆผู้หญิงนะครับที่เป็นโรงเรียนซึ่งอาศัยอยู่ในลักษณะคล้ายๆกับโรงเรียนประจำเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้ครับเมื่อเด็กๆเห็นอะไรแปลกๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับก็ต้องไปบอกซิสเตอร์ไอรีนครับซึ่งอย่างที่ผมบอกเอาไว้ตอนต้นนะครับมันเชื่อมโยงสองเรื่องจากจักรวาลคอนจูริง
That's not meant to
อันแรกยังไงก็ต้องต่อจาก The Nun ภาคแรกครับ นี่คือเหตุการณ์ สี่ ปี หลังจากเหตุการณ์ที่เราได้ดูใน The Nun ภาคแรก และนี่คือเหตุการณ์ หนึ่ง ปี หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Annabelle Creation นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ต้องเดาเลยครับ เมื่อเด็กๆมาบอกซิสเตอร์ไอรีนว่าซิสเตอร์ขาหนูเห็นอะไรบางอย่างซึ่งซิสเตอร์ไอรีนไม่เป็นแม่ชีฝึกหัดแล้วนะ
Sophie,
เธอใส่ชุดดำเรียบร้อยแล้ว
what happened?
หลังจากที่ภาคแรกเนี่ยเธอใส่ชุดขาวแบบแม่ชีฝึกหัด คราวนี้เต็มตัวแล้ว เด็กๆก็มาบอกกับซิสเตอร์ไอรีนว่าหนูเห็นแม่ชีค่ะ ซึ่งอันนี้ชัวร์ฮะผีมาแล้วแน่นอน แต่ตามเรื่องที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าเขาจะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวที่มาของตัวละครวาแล็กซ์อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นโจทย์บังคับของ The Nun ภาคที่ สอง ครั้งนี้ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเมื่อ The Nun เล่าเรื่องราวของไอ้วาแล็กซ์ซึ่งวาแล็กซ์เนี่ยเคยมีบทบาทมาแล้ว สอง ครั้งในจักรวาลคอนจูริงนั่นก็คือเรื่องราวของวาแล็กซ์ที่โอเฮียนมากๆ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหากับครอบครัวฮอกสันที่เอนฟิลด์ในหนังคอนจูริงภาคที่ สอง ก่อนที่มันจะถูกกำจัดไป อันนั้นคือปลายทางของวาแล็กซ์ปลายทางถูกเล่าเอาไว้แล้ว ต้นทางที่ไม่ใช่ต้นไม่ได้ต้นกำเนิด แต่เป็นเรื่องราวของวาแล็กซ์ที่เกิดขึ้นตอนต้นหน่อยเนี่ยก็เล่าเอาไว้ใน The Nun หนึ่งอันนี้เป็นโจทย์บังคับครับ The Nun สองซึ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยไม่สามารถเล่าเรื่องราวที่เป็นจุดจบของตัวละครผีหรือว่าปีศาจวาแล็กซ์ได้ ดังนั้นทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดของการเล่าเรื่องราวของวาแล็กซ์ใน The Nun ภาคที่ สอง ก็คือการย้อนกลับไปถึง Origin of Character ครับ จุดกำเนิดของตัวละครวาแล็กซ์นั่นเอง ซึ่งจากทีเซอร์นี้ผมค่อนข้างมั่นใจเลยครับว่าเราน่าจะได้รู้จักตัวละครวาแล็กซ์มากขึ้นจาก The Nun ภาคที่ สอง ครับ
It wants that power back.
จากตัวอย่างเนี่ยโอ้โหน่าตกใจครับ ยังคงมาแบบเดิมครับ สไตล์หนัง ผีหลอก
It's okay to be scared.
แต่มาพร้อมกับการ ใส่ไอเดียที่น่าสนใจอื่นๆ
I'm scared too.
ลงไป เรียกว่า
You send that thing
เป็นการออกแบบนะครับ ผมเรียกมันว่าเป็นการออกแบบหรือว่าการดีไซน์ฉากผีโผล่อย่างไอฉากที่แมกกาซีนวางเป็นแผงข้างหลังนะครับ
back to hell.
แล้วมันก็พลิกปุ๊บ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 แล้วก็สุดท้ายก็ก็รวมกันเป็นรูปร่างแม่ชีที่น่ากลัวแบบนั้น ซึ่งต้องบอกว่าทีเซอร์อันนี้ถึงแม้ว่าจะกินระยะเวลาประมาณนาทีกว่าๆสองนาทีเนี่ย แต่ให้เวลาไอฉากแมกกาซีนเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ คิดว่าเป็นฉากเด็ดในหนัง แต่ผมเชื่อว่าผู้กำกับต้องมีเด็ดกว่านี้ซ่อนเอาไว้แน่นอนครับ สุดท้ายทีเซอร์ The Nun สองเนี่ยนอกจากจะทำให้เราตกใจเป็นพักๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดกับเราในฐานะคนดูหนังมากมายนักนะครับ โอเคหนึ่งเราเห็นชัดๆแล้วล่ะว่าเรื่องมันต่อจาก The Nun สองยังไงก็คือเฟรนชี่เป็นพาหะ พาไอวาแล็กซ์ออกมาจากโบสถ์ที่โรมาเนีย แล้วก็พากันกลับมาอยู่ที่โรงเรียนที่ซิสเตอร์ไอรีนดูแลอยู่ คราวนี้ผีก็ระบาดในโรงเรียน แล้วซิสเตอร์ไอรีนก็กลายเป็น แม่ชีนักไล่ผีจำเป็นที่ต้องปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะครับ มาดูว่าเธอจะสู้กับมันอย่างไร แ ละจุดจบของแหมผมไม่รู้ว่าใครจะชนะจริงๆ
It wants that power back.
เพราะว่าในเมื่อเรารู้ว่าปลายทาง วาแล็กซ์ยังอยู่เนี่ย เรียนตามตรง ผมเป็นห่วงซิสเตอร์ไอรีนมากๆครับ แต่ไอจุดที่จะไปเชื่อมโยงกับ Conjuring จะไปเชื่อมตรงไหน ผมได้ยินว่าจะมีเอ็ดการ์เลนวอเรนโผล่มาในหนังภาคนี้ด้วยเนี่ย จะไปต่อกันยังไงแล้วจะโผล่มาแค่ไหนเนี่ย อันนี้ teaser นี้ยังไม่บอกกับเราครับ เชื่อว่าตัวอย่างเต็มๆ ที่เป็นตัวอย่างซึ่งบอกถึงเรื่องราวแบบชัดเจนของ The Nun ภาคที่สองเนี่ย ปล่อยออกมาเมื่อไหร่เราน่าจะได้เห็นจุดนั้นนะครับ แต่อย่างน้อยๆ teaser สั้นๆ อันนี้ ตกใจสองรอบครับ <laughs> เอาเป็นว่ายังไว้ใจได้เสมอครับสำหรับหนังในจักรวาล Conjuring ว่ายังมีผลต่อความรู้สึกของเราในฐานะคนดูที่กลัวผีมากๆแบบนี้เหมือนเดิมไม่ทิ้งลายจริงๆครับสำหรับจักรวาล Conjuring และก็ teaser ของ The Nun ภาคที่สอง ตัวแรกตัวนี้ครับ และนี่คือทั้งหมดของ Trailer Reaction นะครับกับ The Nun สอง teaser แรกของหนังนะครับที่ผมจีนวิวเฟเดอร์หยิบมา Reaction เอามาคุยกับทุกคนในคลิปวันนี้นะครับคลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังเรื่องอะไร หรือคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยากจะให้ผมจีนวิวไฟเดอร์ Reaction หนังเรื่องไหน คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ